บ่าว มาเบิ่งหมู่ดูนี่ เขามาฮอดพี่แล้วพี่ เบิ่งหมู่แด่เบิ่งหมู่แด่ น้ำสาหลายๆบ่กินบ่ กินน้ำบวกบ่ บ่าว บ่ทันหมู่เด้อเข้าไปแล้วเฮ้ย โอ้ย กะซากว่าหมู่เนาะมื้อใดก็ได้เนาะยายเนาะยายเจ้าซากว่าหมู่เนาะยาย มันไปแล้วก็ไปก้อนหมู่พุ่นดิ แต่ว่าหันเห็นรุ่นหมู่ตลอด บ่าว เข้าไปแล้ว บ่าว เข้าไปแล้วไหม เอายังเสืออีก เบิ่งหมู่เบิ่งพวกเด้ เข้าไปแล้วพูน เข้าไปแล้วยาย โอ้ยนอ เป็นจังใดบักกะลิงมันแห้งโพดบ่ ฮะ กะจังสันตัวกะได้แล่นน้ำเขาจังสันตัว แบงค์พัน แบงค์พันเธอไม่เป็นจ่าฝูงเหรอวันนี้ ฮะ